อย่างในช่วงนี้ถ้าเกิดว่าเป็นงานบุญค่ะพี่ๆเห็นหลายคนกลับบ้านงานกฐิน
ใช่ครับ
งานกฐินเนี่ยโอ้จัดเตรียมกันเป็นปีเลยนะคะคุณผู้ชมในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์แต่ละวัดยังจัดกิจกรรมในการทอดกฐินค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าได้เพิ่มในส่วนของการร่วมกันทำบุญแล้วก็น้อมนำถวายแด่พระองค์ท่านด้วย ภายในงานกฐินหลายคนที่ไปร่วมงานนะคะถ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกไม่ค่อยสะดวกใจเลยถ้าเราจะมาเต้นจะมาสนุกสนานกันทั้งหมดทั้งมวลนี้ได้รับการปรับรูปแบบค่ะโฆษกรถแห่บอกว่าก่อนที่เราจะทำกิจกรรมกันเหมือนทุกครั้งเหมือนทุกปีที่ผ่านมา ขอเริ่มด้วยกิจกรรมการถวายความอาลัยร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีกันก่อนไม่ว่าจะเป็นนักร้องหรือว่าเป็นผู้ที่มาร่วมบุญนะคะชาวบ้านต่างก็ยืนตรงแสดงถึงความอาลัยแด่สมเด็จพระพันปีในครั้งนี้ นี่คืองานทอดกฐินของวัดไผ่เจริญในอำเภอตากฟ้าของจังหวัดนครสวรรค์ค่ะมีชาวบ้านมาร่วมงานเป็นพันคนเลยทั้งเรื่องของการออกโรงทานส่วนกิจกรรมบันเทิงอย่างรถแห่ทางวัดเนี่ยติดต่อประสานงานกันมาข้ามปีแล้วแต่มาตรงกับช่วงนี้จึงต้องมีการปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะคะอย่างพี่นักร้องนำค่ะพี่นิกกี้ชื่อวงว่าร็อกเกิบเสีย
อืม เกือบเสีย
ร็อกเกิบเสีย
รองเท้าเสียเหรอคะ
อ๋อรองเท้าขาดหรือเปล่าไม่ใช่เกือบนะเกิบนะคะ
น่าจะประมาณนั้น คือเหมือนเต้นมันจัด
เอออ๋อเต้นมันจัดจนรองเท้าขาดไปเลยวงร็อกเกิบเสียค่ะพี่นิกกี้เนี่ยเดินทางมาจากชัยภูมิบอกว่าช่วงนี้แรกๆเนี่ยเจ้าภาพอาจจะยังไม่เข้าใจคำสั่งของทางราชการเลยทำให้การตีความเนี่ยสับสนว่าจะงดงานรื่นเริงหรือไม่แต่พอมีการยืนยันนะคะว่าให้สามารถจัดงานได้แต่ว่าต้องจัดให้เหมาะสมทางเจ้าภาพและวงดนตรีก็สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้ค่ะเดิมเนี่ยจะต้องใช้รถแห่เล่นดนตรีไปตามหมู่บ้านแล้วก็ปรับให้จอดหยุดแสดงอยู่กับที่ส่วนเพลงที่ล่อแหลมท่าเต้นที่ดูสองแง่สองงามอันนี้ก็จะต้องงดนะคะศิลปินและแดนเซอร์ทุกคนร่วมกันแต่งกายด้วยโทนสีสุภาพชุดวาบหวิวที่เคยใส่มาช่วงนี้ขออนุญาตเก็บเอาไว้ก่อนค่ะ
ค่ะ
พี่ข่าวกับสาวโอบครับ
ความสนุกสนานที่ตั้งใจจะมอบให้กับคนที่มาร่วมงานบุญยังเหมือนเดิมนะคะแต่ว่ามีการปรับรูปแบบเพิ่มมากยิ่งขึ้นโรงทานก็ยังมีแจกเหมือนเดิมเออแต่พอพี่ๆเขาแต่งตัวมิดชิดแบบนี้เด็กๆไปยืนเต้นหน้าเวทีไม่มีพ่อแม่เรียกกลับบ้านเลยนะ
ใช่ครับ
อืม
เพราะมันไม่ได้ดุดันนะ
เอ
ไม่ได้
มันไม่ใช่เป้ง
อ
ดูล่อแหลมมาก
เป้งเป้งเป้งเหมือนเหมือนก่อนหน้าเลยเหรอ
ใช่ค่ะคือไม่ได้ป้าป้าบใส่กันมาที่หน้าเวที
ค่ะ
เด็กๆด้วยผู้สูงอายุด้วยก็ยังคงได้มีความสุขกับดนตรีแล้วก็เสียงเพลงกันเหมือนเดิมแต่ว่ารูปแบบนั้นขอปรับในช่วงของการเริ่มต้นให้เป็นเรื่องของการร่วมกันไว้อาลัยค่ะ
ก็คนไทยเก่งมากนะ
นะ
ค่ะ
ปรับตัวไม่ว่าจะเป็นเจ้าของงานศิลปินนักร้องดาราทั้งหลายเนี่ยก็ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้ดีนะฮะ
ค่ะ